สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊น้อยมาพร้อมกับรถสี่ประตูอีกแล้วค่ะ อ่า ช่วงนี้จะนำสี่ประตูมานำเสนอเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า แต่ว่าคันนี้เป็นรถสี่ประตูที่ราคา เบาๆค่ะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นสี่ประตูตัวยกสูงนะคะของ Mazda นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดสอง เกียร์แมนนวลนะคะคันนี้ อ่า รูปโฉมของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ประมาณนี้เลย มาสิอันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ประมาณนี้ มาพร้อมกับแม็กแต่งแบบนี้เลยนะคะ แม็กแต่งเดี๋ยวดูซิสเปคยางเป็น อันนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ สองหก สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ ค่ะคันนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ มาแม็กแต่งขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลยค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็มาพร้อมกับบันไดข้างที่เป็นเหมือนคล้ายๆกระบองนะ แล้วก็มีที่เหยียบมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดชมภายในกันเลยก็แล้วกัน อันนี้เราจะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ อ่า ช่างตะพา พาชมสิ
อ่าสำหรับภายในคันนี้อ่าเป็นมาสด้านะครับมาตัวนี้ ก็จะมีกระจกหูช้างให้นะครับ อ่า โอเคดูอ่าเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะครับอ่าไม่มีเจาะรูตรงไหนมานะครับโอเค ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้ อ่าเราล้าง เราก็ซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็คลุมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยอ่าส่วนตัวของตัวอันนี้จะปรับข้างหลังนะครับตัวนี้จะปรับข้างหลังนี่จะปรับขึ้นลงนะครับอ่านี่ปรับขึ้นลงได้ อ่าเรา เราชอบสูงๆแล้วก็ปรับขึ้นเยอะๆนะครับอ่าสำหรับตัว เกียร์ตัวนี้จะเป็นหกเกียร์นะครับอ่า งัดแล้วก็ดันขึ้นบนจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะ ครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ อ่า ปึ๊บอ่าเราจะขึ้นมันดูนิดนึง นี่นะครับอ่าสำหรับตัวเทป ตัวเทปตัวนี้ก็สามารถใช้บลูทูธได้นะครับ อ่าจอจอก็จะอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างในนะครับ อ่าเวลาเรา ปลดล็อกเราก็จะกดตรงนี้นะครับอันนี้เป็น ไฟฉุกเฉินนะ ส่วนตัวปรับ อ่า จะเป็นเป็นปรับแมนนวลนะครับ อ่าจะมีให้สามตำแหน่ง อ่าดูส่วนของเลขไมล์เลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับ นี่ครับด้านบนอ่าด้านบน เก็บข้างอ่านี่นะครับ เออ อ่ามาดูส่วนของเม็ดอาร์คกันเลยดีกว่านี่นะครับเม็ดอาร์ค ด้านหน้าขวานะครับ นี่นะเราย้อนแสงได้หน่อย นะครับอ่า สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ อ่าในส่วนของนี้ อืมแผ่นเพจนะครับอ่าแผ่นเพจนี้จะอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้เลยไม่มีลอกนะครับ สภาพสมบูรณ์ มาดูด้านหลังกันบ้าง อ่าของเราประตูด้านหลังอ่าจะมีรอยเขียนตรงนี้หน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ นะ อ่าเดี๋ยวส่วนของด้านหลังนะครับ อ่าเบาะข้างหลังก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็มีอ่าที่วางแก้วกับที่วางแขน มีที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราแก้วเราเก็บไว้ ในส่วนของกระโซนกลางมีท่อตรงนี้หน่อยนะครับนี่นะ น่าจะรอยโดนนะครับลาขึ้นมานะ เออมาดูเม็ดอาร์คดีกว่า เม็ดอาร์คด้านหลังนะครับ หลังหลังขวานะอันนี้ อ่าเม็ดอาร์คกระดำเดิมเลยนะ รอยสะเก็ด เวลาอาร์คนะครับ นะนะโอเค เห็นครับอ่า ภาพเดิมๆเลยนะครับ โอเค อ่าประตูปิดง่ายปกตินะครับ อ่าปล่อยปุ๊บดูดเข้าเลย อันนี้นะ ปึ๊บหน่อยอันนี้นะฮะ อ่าส่วนมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะ นี่ฮะ ส่วนของบันไดข้างอันนี้จะเป็นของเดิมเลยนะครับอ่าเป็นของคู่ตัวเลยนะ คู่ตัวจะไม่มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวสูงนะ Hi-Racer อ่าในส่วนของไฟด้านหลังนะครับอ่าเวลาเปิดประตูมันก็จะมีไฟหรี่ติดนะครับ เปิดประตูอยู่ เปิดประตูด้านซ้ายอยู่นะครับอ่าไฟก็จะติด มาดูด้านหลัง นี่ครับอ่าจะมีโลโก้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ดูด้านในกันบ้าง นี่ครับ นี่ด้านในแม็กไลเนอร์ก็จะมีหูให้สี่หูนะครับ หูสำหรับมัดเชือก ตามไฟ นะครับไฟด้านซ้ายก็ไม่มีแจ้งหักตรงไหนนะ ไฟดีก็ยังติดอยู่นะครับเราเปิดประตูอยู่ ในส่วนของกันชน กันชนนี้มาก็ยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ ดูด้านข้างอันนี้มั่ง นะครับในส่วนของล้อ เอเรามาดูภายในด้านซ้ายกันมั่งด้านซ้ายหลังนะครับ อันนี้ก็มีรอยขีดข่วนอยู่นะครับตามการใช้งานนะครับนี้ เอเรามาดูเป็นอากันต่อเลย นี่นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักกันลึกมานะ นี่นะครับเป็นอาร์คเดิมเลยนะ โอเค นี่จะใส่ยากนิดนึงนะมือเดียว โอเคเรียบร้อย โอเค อ่าประตู อ๋อ ตรงนี้ไม่สนิทนะ ถ้าไม่สนิทมันจะปิดไม่ได้นะ เอาเลยโอเค ปิดปกตินะครับ ดูด้านหน้ากันมั่งอ่าโลโก้ อ่าไม่ใช่โลโก้อ่าสติกเกอร์อ่าสติกเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะซิลิโคน อ่าไม่มีรอยถอดมานะ ข้างล่างก็มีนะ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่ด้านเบาะ เบาะหลังอันนี้ก็จะปรับเอนหลังได้นะครับ เอ เบาะก็ซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็หุ้มไว้เรียบร้อย สวยงาม นี่มาดูเม็ดอาร์กันมั่ง นะ อาร์ก็ยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะ โอเค ไม่มีรอยตรงไหนหายไปนะ เออ อ่าประตูด้าน ซ้ายนะครับหน้าซ้าย ไม่มีเจาะรูตรงไหนมานะ อ่าหมดแล้วเราลืมดูด้านบนนี่นะครับด้านบน มันมีแอบเขียนลายยันจางๆนะครับเอาไม่ออกนะอย่างเงี้ย น่าจะเป็นปากกา เคมีนะน่าจะเป็นเคมีเลย อ่า ประตูปิดง่ายปกตินะครับ นี่นะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่า
เราลืมให้ดูเลขไมล์เปล่า
ดูแล้ว เย้ชมห้องเครื่อง ห้องเครื่องก็ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมตรงไหนนะครับ โอเค ดู ฝากระโปรง เครื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าทั้งสองข้างนะ แผ่นกันความร้อนอ่าไม่มีขาดตรงไหนนะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องเลยดีกว่า อ่า เครื่องเดินเรียบปกตินะครับอ่าไม่มีสะดุดตรงไหนนะ ทำงานได้ smooth ปกตินะครับ เนี่ยของท่านดู นี่นะครับอ่าใช่ไหม เนี่ย อ่าไม่มีควันไหลออกมานะ เนี่ยเครื่องทำงานปกตินะครับตัวนี้จะเป็นท่อเดิมนะ เนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมเสียงไม่ดังนะครับ ทำงานปกตินะครับอ่าตัวนี้จะไม่มี เอ บี เอส นะครับตัวนี้จะไม่มี เอ บี เอส นะ อ่าโอเคครับ
จะไปถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับ
อ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยประการผู้ช่วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากช่างตะพาชมรถคันนี้แล้วนะคะเป็นสี่ประตูที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Mazda บี ที Pro เป็นสี่ประตูตัวยกสูงนะคะปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สองจุดสอง คันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เจ๊น้อยเปิดราคาเลยดีกว่าค่ะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะคันนี้ส่งงวด ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคันนี้เป็นรถที่แบบน่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะได้เป็นสี่ประตูตัวยกสูงแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สีขาวสวยแบบนี้เลยค่ะอ่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาที่เจ๊น้อยได้โดยตรงเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า นะคะ อ่าสำหรับร้านของเรานะคะสมวยรถมือสองของเรามีสองสาขานะคะตั้งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์สำหรับตัวเจ๊น้อยจะอยู่ที่สาขาอำเภอชุมแสงนะคะส่วนเฮียหมวยก็จะอยู่ประจำอยู่ที่สาขาอำเภอไพศาลีค่ะร้านเราทั้งสองสาขายินดีที่จะให้บริการลูกค้าที่ walk in เข้ามาหรือลูกค้าที่ชมคลิปทางช่อง YouTube หรือ TikTok หรือ Face ก็สามารถติดต่อเจ๊น้อยได้อีกเช่นกันนะคะเรายินดีบริการค่ะเพราะร้านของเรานั้นมีบริการเซ็นสัญญาทั่วประเทศนะคะแล้วก็ส่งรถฟรีถึงบ้านกันไปเลยค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับเจ๊น้อยได้นะคะขอเพียงแค่คุณโทรมารับรองว่าได้รถไปใช้อย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมโทรมานะคะเจ๊น้อยรออยู่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย